มันเบาได้
สวัสดีครับเรียนเชิญมาชมคลิปให้กำลังใจคนทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟนะอะไรเนี่ย
โทรศัพท์นะ ให้ป้าไทยบ้าน
มาป้าที่บ้านทำเป็นค้างอ่ะเดี๋ยวมันหายได้
เออให้บ้านจะบ้านแก้ให้นะ
โอ้ยพ่อหนูส่งได้
พ่อชื่ออะไรบอกชื่อก่อน
ต้อง
พ่อชื่อต้อมแม่ชื่อ
แม่ป้อง
แล้วหนูชื่อ
ไป
ทำไมไม่ชื่อซ่อมล่ะ
คนละม้วนเลย
อ้าว
อ้าวป้อม ต้อมซ่อมโอ้เปลี่ยนชื่อใหม่ไปเป็นชื่อน้องซ่อมไป ชื่อจริงเด็กหญิงช้อนซ่อม
เราดูสายตาเออ
เธอไม่ลดเสียงให้เรา
ตาโต
สายตาใคร
ให้เขาลดเสียงก็บอกมันลดไม่ได
เขา เขาสายตาแบบนี้ใส่สามคนเลยนะ
้
โทรศัพท์พังมันลดไม่ได้
อืมมิน่าเขาถึงพูดว่ามันลดไม่ได้
ดู ไม่มันกดปุ่มข้างๆนี้ไม่ได้ ดูของแม่ดูของแม่นะ
เออแสดงว่าเด็กมันพูดไม่โกหกเนาะ
มันลดไม่ได้จริงๆ
โอ้มันทำอย่างนี้
เขาทำหน้าจริงจังมากเลยนะ
มันลดไม่ได้ของมันอ่ะเพราะว่าตัวนี้กดไม่ได้พี่เสือตัวข้างเนี้ย
อืม อืม
2-3 วันแล้วเป็นมาปิดเครื่องก็ไม่ได้เห็นไหมของเขา
อืม
ต้องโทรหาก่อน ถ้าอยากเล่นนั้นให้แม่โทรหาไง
อุ้ยดูเธอ
เหรอ
ดูเธอพกหวีมาดู
ปิดข้างนี้ไม่ได้ของมัน
ดู ดู
อ่ะไม่ใช่อยู่ที่ลุงเสือเหรอ อ้าว นึกว่าของลุงเสือไงใครจะไปรู้ไม่มีชื่อไว้ในนี่
ของเขาอ่ะมันปิดไม่ได้ข้างๆน่ะ
แม่ดีใจ
เออให้ลุงเสือ
เสร็จแล้วสีเหลืองมือแค่หงิก
สีเหลืองหมดแล้วเหรอโอ้โห เราอุตส่าห์จะมาเป่าไอ้มาสูบสีเหลือง
นี่ไงสีขาวยังอยู่
สีฟ้า
เราไม่ชอบสีขาวอ่ะ
นั่นไงสีเขียวด้านหลังมา
สีฟ้าสีเหลือง
เออ เออสีฟ้าเธอเอาสีฟ้าไป
มาสีฟ้าก็เอามา
เออตอนนี้มือจะหงิกอยู่แล้วตอนนี้
มาแบ่งแม่มากับแม่กับลุงเสือ
เสือ
ไพลินเกิดวันอะไรไพลินอ่ะ
ที่แรกค่อยเอามาแค่นี้ไอ้แอนมาปัจจุบันมันเล็กเกิน
เออมันเล็กเกิน แต่ใหญ่ก็เสียงแตกนะ
ก็ใช่ไงมันแล้วไง
ไม่ อันนี้มันใหญ่ไม่ได้นะเพราะว่าเนื้อมันแน่น กับสีแดงอ่ะคือมันแน่นมากเลยเสือ
อ๋อ
เออโอ้
โทรศัพท์แม่ไปไหนไม่รู้
สูบยังไงเนี่ยไม่เคยสูบนะเนี่ย
ถูก
ทำยังไงคะอย่างนี้เหรอ
เอ๊ะเราเริ่มทำตั้งแต่บ่ายกี่โมงนะ บ่ายโมงครึ่งก่อน
บ่ายโมงครึ่งแล้วจ้ะ
บ่ายโมงครึ่งนะ FC
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
ตอนนี้บ่าย 3แล้วลูกจะ4 โมงแล้วหนูอย่าเดินข้ามลุงเสือลูก
เออ
เราเติมน้ำเสร็จแล้วนะเราจัดโต๊ะจัดชั้น
มันอยู่ข้างหลัง นี่
เออดีแล้วดีแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ดีแล้ว
แต่เราไม่มีคลิปลงเพราะว่าเราไม่ได้ถ่าย
อ้าว อ้าว
เรารอปังตัวปุ๊แล้วปุ๊ก็หนีเราไปแล้ว
อืม อุ้ยอุ้ยดูนิ้วเรา เราปวดนิ้ว
เดี๋ยวค่อยลงตอน3 ทุ่มก็ได้เนาะ
อืม
เอาได้สีนะให้ลุงเสือหน่อย
ได้เลยเชือก
เออได้สีเดียวกัน
รั่วนิดเดียวไหนรั่ว
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ5 นาทีนะเป็นอย่างน้อยนะครับผม บอกไว้ล่วงหน้าเฉยๆเดี๋ยว FC ดู2 นาทีไง
อ๋อ
ให้ FC ดู 5 นาที
ยังตกใจอยู่
มันถึงปุ๊บลงปั๊บ
ลืมถ่ายเมื่อกี้
เป็นไงเสือสีเหลืองมันมีอยู่สองลูกลงที่มันเสียบได้
อันนี้ค่อยไปติดที่หน้าบ้านไหนอ่ะ สีเหลืองอยู่ไหน
มันมีอยู่ที่ยังนั่งทับอยู่
นั่นแหละจะไปติดที่หน้าบ้าน
ลองดู
เรียวยางให้ป้าแอนให้
นี่ไงยางอ่ะ
เดี๋ยวพักนิ่งสัก 10 นาที
โอ้ยถ้าไม่ได้พี่เฟิร์นมาช่วยนี่ไม่เสร็จเลยแล้วเนี่ย โอ้
คนแก่ไม่มีแรงเด็ก
เออเฟิร์น นั่นไงคะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะลูกแบ่งไป
เอาแม่ขอแม่5 เส้นพอลูก 5 เส้น
เออ
อ้าวเอาอะไรสูบ
นี่ไง
มีที่แยะเครื่องสูบ
อืม
แม่ลุงเสือลูก
เอาอย่าดึงเชือกอ๋อ นึกว่า มันนึกว่าคนละสี
นี่เธอสีเขียวหายไปไหนฉันเห็นสีเขียวอยู่นะถุงหนึ่ง ลูกโป่งสีเขียว
นู่นนู่นข้างบนนู่น
เออมันยังไม่หมดนะเธอตัวเธอต้องเอามาให้หมดนะ
เขาเอาไม่ถึงนะเธอเขาไม่ถึง
ฮะจริงบอกเออฉันก็ไม่อยากลุกไปแล้วนะเธอนะ อืม
อ้าวทำไมเปลี่ยนเสื้อ
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำไม่เต้นหมอลำ
คืนนี้มีหมอลำซิ่งนะไปดูไหมคะ เต้นยังไงหมอลำซิ่งเต้นยังไง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไหนหมอลำซิ่งเขาเต้นยังไงดูสิเต้นลองเต้นดูสิ
นั่นนะป้าแอนลุกแล้วป้าแอน
ไหน เต้นยังไงหมอลำซิ่ง
นะคะ โอ้14 นาที อืม
อย่าปีนลูกเดี๋ยวโดนลุงเสือ
โอ้ยสินค้า FC ถึงเร็วมากเลย
หมอลำซิ่ง คืนนี้ที่บ้านจำปาดง
หมอลำซิ่งหรือว่าไอ้ ลำวง
เอาวงย้อนยุค แต่เราพูดให้รู้หน้าดู
อยากไปเลย
โอ้
เต้นมาทีหลัง
มีน้ำเย็นไหม
เสือ
มีไม่มีน้ำเย็นพี่มีน้ำแข็งแต่ว่า
เสือ เต้นมาทีหลัง
ฮะ
เต้นมาทีหลัง
อะไร
เต้นมีกี่
สอง
สอง ซ้ายขวา
ว่าสีสัน
อะไรนะคะ
สีสันสดใสแบบ
อ๋อสีสันสวยงามใช่ไหม ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า colorful ออกเสียงดูสิ colorful yes ถูกต้อง
อยู่ในนี้ดีกว่า แม่
อ้าวเล่นซ่อนแอบเหรอ
ได้จ้าเล่นกันแบบหาที่เลย
แบบ มองไม่ทันเลย
ดูไฟฟ้าสถิตดูผมโดนลูกโป่งแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ผมชี้ออกมา ระวังมันจะแตกใส่หน้าตัวเองลูกโป่ง
สวยมากเลยจ้า
ค่ะ เหนื่อยไหมคะพูดวันนี้ทั้งวันแล้ว
แอบก็ได้จ้า อาจจะเป็นแม่ได้เลย
ชดเชยเมื่อวานไม่ได้พูด ไม่สบาย
แอบซ่อน ซ่อนแอบ
มันจะแตกใส่จริง
อันนี้เราจะติดตอนไหน
อย่าไปเที่ยว
ก็แล้วแต่เจ้าแล้ว
กินไม่น่ารัก
เพราะว่าเย็นนี้เราก็จะไปดูหมอลำซิ่งไง
ก็เป่าเสร็จก็ไปติดเลย
อีกชั่วโมงนึงอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะ ก็เหลืออีกถุงนึง
ยังไงก็ได้ติดอยู่แล้วเสร็จอยู่แล้วแหละ ไอรินฉันกลัวแตกจังเลยลูก
ดูผมไฟฟ้าสถิต
เออดูดิผมมันชี้โดดชี้เด่
เออ
ระวังมันจะทิ่มนะ
เออมันจะแตก
ไอรินเนี่ยมันแตกแล้วลูกขึ้นไปเล่นอยู่ข้างบน
เพราะผมมันแข็ง
เร็ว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 
ผมมันจะแข็งขึ้นมันจะแตก
อืม
มาแม่วิวหัวให้หนูมาไม่ไหวแล้ว
ผมชี้โดดชี้เด่เหมือนโดนผีหลอก
อะไรอ่ะ
มันไม่รู้ทำไมพี่เสือทำไมผมมันถึงชี้ใช่ลูกโป่ง
ลูกโป่ง มันมีไฟฟ้าสถิต
มันมีไฟฟ้าสถิต
แม่ผมชี้ยังไง
เสียงไฟฟ้าสถิตปี๊ดปี๊ด
มาเร็วมาเร็วแม่มัดผมให้ก่อนนะอยู่นิ่งๆนะแผ่นดินแม่
มัน
แม่จะว่างำเลย
มันไม่ใช่อะไรนะที่เราไปเด้งดึงที่มันมีลูกมีด้วย
เด้งดึงเด้งดึง
ที่ บ้านลมที่มันมีเข้าไปที่มันมีลูกอะไร
ลูกบอลเยอะ
เจอบอลเยอะไอ้นี่มันไม่ใช่
แต่มันก็เด้งดึงเด้งดึง
มันเรียกชื่อว่าเด้งดึงเด้งดึง
ไอ้ที่ว่าเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
อืม
เธอนอนก่อนได้ไหมขอร้อง
อยากได้หรอกว่า
ปวดหัวมากคุยทั้งวันเลย
เป็น
อยู่นิ่งๆสิ
เสือ
นิ่งก่อนฟังดู
ทำอะไร
หนูเจ็บเหรอ แม่หวีเบาๆ
สงสัย
หนูเจ็บไหม
แชมพู ปนกันแน่เลย แชมพูแก้ผมโลกวูดดี้แชมพูแพนทีนแล้วก็แชมพูเด็กจอมสันปนกันสามยี่ห้อแต่โคลนกันทีเดียว
เออ
<laughs> เมื่อเช้า
เดินจากที่คนสีชมพูมันเล็กค่อยจะซื้อมาอันนึง
ผสมกันสามสีเลย
เดี๋ยวลูกบอกว่าจะ
เดี๋ยวมันจะแตกค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะแตกโป๊ะ
ป๊อกป๊อกป๊อก
เราก็สวย
เดี๋ยวก็สวยใหญ่จังเสี้ยวแตก
ใครเอาเล็กไอแอนมันบอกว่ามันเล็กไป
มันจะแตกเด็ก
ดูนะเอาไป
ไปเจอแดดชั่วโมงเดียวจะแตกหมดทำยังไงเนี่ย มันใหญ่เกิน
แต่อยากได้
ดูสีเหลืองอะ
นั่นแหละสีเหลืองใหญ่ใหญ่
ผมนี่นะมันจะติดแล้วมันจะแตกนี่นะกระเด็นลุกไว้หูพี่ตัวเอง ผมหนูนั่นแหละลูกเอ้ย แม่มัดผมให้หนูอยู่
ลุงเสือคิดว่าที่เนี่ยมีน้ำเย็นนะเนี่ยรู้เปล่า
มีแต่น้ำไม่เย็นมีน้ำอันนั้นอ่ะมีน้ำแดงอ่ะธรรมดา
ไม่อยากกิน อยากกินน้ำเย็น เพราะว่าไปกินขนมจีนมาแล้วมันเผ็ด ทู่ซ่ามันเข้มข้นกว่าเดิมก็เลยเผ็ด
อยู่ตรงนี้
เพราะว่ามันแห้ง
ไปนอนแล้ว
มันเริ่มงวดแล้วไง รสชาติมันจะจัดจ้าน
ภาษาเขากลับตอนไหนอะเสือ
กลับมาก็ไปเลยลงคลิปไปส่งคลิปไป
เหรอ
ประชุม ที่วานอน ประชุมผู้ถือหุ้นธนาคาร
เป็นหุ้นธนาคารเลยเหรอ
คุณจากรไหม ไม่นั่งพักก่อนหนูตื่นแล้วหนูค่อยนั่งโอเคนะ ขอร้อง ขอร้องเถอะค่ะ
สีฟ้าหมดแล้ว
เหลือสองลูก
สีเขียวเนี่ย
ป๊าป๊าป๊า
ถุงหนึ่งมีกี่ลูกเนี่ย
จริง
36 ถึง 38 ใบอ๋อเขาใช้การจุ
น้ำหนัก
น้ำหนัก
ตองเต็มเลย
เขาก็เลยไม่ได้ระบุเป็นจำนวนใบ ขายเป็นน้ำหนัก
นะ
พวกพลาสติกนี่ก็ขายเป็นน้ำหนักจริงเนาะเหมือนถุงพลาสติกเหมือนกันจะไซส์ไหนก็ราคาเดียวกันหมด ไซส์ใหญ่ก็ได้น้อยไซส์เล็กก็ได้มากเพราะขายเป็นน้ำหนัก
ตื่นมาก่อน
ยังไงสีเหลืองนั่นมีถุงมันบังอยู่ ก็ ฮะ
แม่จะนอนให้อยู่พอดีไม่อยากนอนแม่อยากนอนให้พอดี
นอนแทน
อยากนอนแทนพอดี
ลุงเสือก็จะนอนแทนแล้วนะ
ไม่แม่นอน
แต่ไอ้
ฮะ
มันบัง
โซฟามันเต็ม
โทรศัพท์หนูอยู่ไหนไม่รู้ ไปเบิ่งก่อน หาโทรศัพท์
เออมันมีมันลายกลุ่มดิ
ไลน์กลุ่มบ่
มันต่างกับลายส่วนตัวยังไง
เอ้าเจ้าก็เด้งค่อยก็เด้งไงมันเด้งพร้อมกันไง
อ๋อเด้งหลายเครื่อง
เออ เออ
โทรศัพท์ไม่ต้องอยู่ไหนก่อน
หาอะไร
มายาก
อ๋อ
ค่อยเมื่อยแล้วก็ไม่มีแรงหยุด
เอาก็ทำเมื่อยก็ต้องพักสิเมื่อยจะไปฝืนทำก็ยิ่งเมื่อยสิ แม่ค่อยโทรมาบอกแหละ
ว่า
ไอ้คนที่ไปติดต่อมาลำอ่ะ เป็น เรื่องอะไรเป็นลูกเขยของหลวงตา คือหลวงตาเขามาบวชที่หมู่บ้านค่อยใช่ไหมแล้วเขาก็ขึ้นสมณศักดิ์เป็นเจ้าคณะตำบล
เวทีวันเด็กฝากผลจ้า
แล้วลูกเขยเขาเป็นคนไปเอาหมอลำมา
ปูย่าทับอีกทีรบกวน
ฮะ
เออ
อ่านใหม่
เวทีวันเด็กฝากผลเวทีวันเด็กนี่ที่อยู่ข้างหน้าออฟฟิศอะไรนะ นี่เบิ่ง
ทำไมอ่ะ
ฝากผลเวทีวันเด็ก แล้วก็ปูย่าทับอีกที
เวทีวันเด็ก อ๋อ เอาไอ้นั่น
ไม้น่ะไปไว้
ไม้ที่เคยล้างน้ำปลาร้าจำได้ไหม เขาเรียกไม้อะไร ที่เสือเอาไปไว้ที่บ้านสองอันน่ะ
นี่
พาเลท เอาพาเลทมาวางแล้วก็ปูหญ้าเทียมทับ
ใครถามว่าเครื่องเสียงเอาออกมาบอกคะมืดถามเครื่อง
มืด สีฟ้าหมดต่อไปสีอะไรสีเขียวเนาะ
สีเขียว
สีเหลือเสื้อเดียวเอาเสื้อเดียว
โอเคฟ้า
เปลี่ยนกันหมดแล้วเหลือสีเดียวเร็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 ว
เหลือสีเดียว ป้อมพิมพ์ไปบอกเลย ตอนนี้ สูบลูกโป่งเหลืออีกหนึ่งสีแกจะได้รู้ จะได้อัปเดตนะไม่งั้นแกเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีใครตอบไม่เห็นมีใครไป
ตอนนี้สูบลูกโป่ง
เหลืออีกหนึ่งสี จะเสร็จ
อ้าวเสือฉันพูดก่อน เออ เออพี่ซอเรื่องที่ยืน
ตอนนี้สูบลูกโป่งเหลืออีกหนึ่งสีเดี๋ยวออกไปจ้า เหรอ
ระวังลูกโป่งมันจะไปโดนมันใครคาย
เออนั่นแหละ
เออ มันหยาบ
เออ
เดี๋ยวออกไปจ้าบอก ตอนนี้สูบลูกโป่งเหลืออีกหนึ่งสี เดี๋ยวออกไปจ้า
หญ้าเทียมเราไปเก็บหมดแล้วเนาะ ต้องไปขนมาใหม่นะหญ้าเทียม ก็ต้องรอปุ๊มา เดี๋ยวเราไปวางพาเลทไว้เดี๋ยวรอปุ๊มาก็ ไปขนหญ้าเทียม ตามนั้น
อ้าวใครท้อง
ไป
ไอ้เนี่ยดู เออ ถ่ายคลิปอยู่แล้ว ไปโชว์แล้ว อย่าลืม
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดก็ถ่ายคลิปอยู่
เอ้ย อย่าเราก็ถ่ายคลิปอยู่ลูก
ป้าทำงานลำบากนะ
ขี้เกียจไปตัดไม่ใช่หรอ เออไม่เห็นก็นั่งไป
เออพี่แอนตอนที่มันดังของเราอ่ะ
อะไรเพลง TikTok
อะไร
โอ้เราถ่ายคลิปอ่ะ
เพลง TikTok อ่ะ
มันแตกเหรอ ไม่รู้ดิ
ถ้าลูกโป่งแตกไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้ดังมาก
เออ
ถ้าลูกโป่ง โอเค
อะไรนะ อ๋อ
ผมเจ้าของทำไมคือชี้แท้อยู่ใกล้ลูกโป่งชี้โดชี้แดง รอลุงเสือ
โอ้ลูกโป่งลูกโป่งขาด
ไม่รู้
อ๋อพี่เสืองอนแล้วงอนลุงเสืองอนป้าแอน
ว่า
งอนไงงอน
อ้าวทำไม
งั้นไม่ต้องไปนั้นเลย งั้นไม่ต้องไปนั้นเลยใครงอน
งอนแล้ววะ
คนไทยไม่รู้จักงอน ไม่รู้จักงอนเป็นยังไง
ไม่ให้ไปแล้วถ้างอนอย่างนี้
ไปเยอะๆไปนอนเดี๋ยวง่วงแล้วใช่ไหม
ไหนไปบ้านสีเขียวมา สองสามอันพออย่าเยอะ
เยอะอย่างเงี้ยแหละ
โอ้ไม่เอาเราปวด
พี่แอนโยนสีเขียวให้หนูสัก3-4 ลูก
เอาไปเลย7 อันหนึ่ง
สามสี่ลูกอ่ะ
3 ลูกก็พอแล้ว
เอาอีก
แบ่งสมบัติ
ไอรินอยู่ไหน
มันแตกตรงไหน
แต่ที่ขาหนูนี่แหละ
เหรอ
ผมหล่น
โอ้ยเสือไปตัดเลย
ตัดอันนี้ถ้าดังขนาดนี้ต้องตัด
เฮ้ยพวกเราก็ดังเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ก็ปะ
โอ้ ค่อยไปคิดว่ามันจะดังขนาดนี้
ใหญ่ไงค่อยใหญ่แอนบอกว่าให้มันใหญ่ใหญ่ค่อยเอาเล็กๆให้มันใหญ่
โอ้ ไม่ของคอยน่ะของคอยสีแดง เออ
นั่นแหละถ้าดังขนาดนี้ยังไงก็ต้องตัด
ของคอยสีแดง มันเป็นคลิปแรกใช่ไหมที่เราคลิปแรกเนาะ
ที่ดัง
โอ้ถ้าคลิปแรกนะเราเอาเสียงสดเลยบอก จำไม่ได้แล้ว โอ้ย นี่แหละกลัวมากเลยคิดกลัวมากเลยเป่า ลูกโป่งหน่อยสิฉันทำแบบ
ไม่ต้องเป่าละ
เฟิร์นนะ จริงนะ
ไม่ต้องเป่า
เป็นคนที่กลัวมาก
เนี่ยไซส์นี้พอดีเนี่ย
คือเป็นคนที่กลัวมากเลย
มันกล้องไงมันกล้องไงนะ
ถ้ามันอยู่ในห้องไงมันไม่เหมือนอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ข้างนอกมันกระจายความดังออกไปนี่มันอยู่ข้างใน
เอาสีขาวให้หมดก่อนลูกสีขาวใกล้จะหมดแล้ว
หนังยางหาย
หนังยางไม่พอแล้ว
แล้วนี่
อ่ะเอาเฟิร์สนะ
พี่เสือ อะไรเอามาทำไมหนูไม่ได้มา
เออใช่
หนูจะเป่าอย่างเดียว
โอ้ลงอีกแล้ว
ไอ้ลินกลัวไหมเมื่อกี้
ตกใจไหม
ดูหน้า
โอ้ เฮ้ย
อีลูกแม่ช่างงอนงอนงอน งอนเกินงาม จมูกปากถึงจมูกจมูกถึงปากเลย
อ้าวสีขาวอยู่นี่อีกแล้วนี่
สีขาวเหลือหลายลูกนะ
เอามาเฟิร์นนึกว่าแต่สีขาวหมดแล้ว
เหลือตั้ง5 ลูกนะ
ไม่ต้องเป่าลูกโป่งถ้ากลัวขนาดนั้น
เอาสีเขียวไปให้เอาป้อมไป
นี่มีเยอะอยู่
ฮะ
สีเขียวมีเยอะ
นี่ไงนี่น่ะเฟิร์นมันอยู่สีขาวไง
อย่าเพิ่งยัดเยียดป๋า
มาเอาสีเขียวมา ให้ป้อมไง
ไม่ต้องให้เยอะ
นี่ไง
โอ้โห
เอาป้อมหนึ่ง
โยนเหมือนขนมปังเลยนะ
อันนี้ เสือ
ตอนนี้ก็เหลือเป็นกองก็ถุงอยู่นี่
ให้เป่าคนเดียวสองถุงแล้วนะ
ไอ้เจ้าสองถุงไอ้ฉัน
เหนื่อยเลย
กี่สีแล้วหนึ่ง
เจ้าสองคน
สองสาม สาม
เดี๋ยวแรงไม่มีชื่อวับชื่อวับชื่อวับ
ของเราสามสี่แล้ว แต่ดีแล้วยังได้
โอ้ยอย่ามองหน้าอะไรนะ
พอแล้ว
เอ้ย
ขวัญผวาขวัญผวา
เราดูว่าใครจะ โป้งปังอีก ระวังมันแตกนะพี่นะ มันจะอย่างนี้เลย
เดี๋ยวมันรั่ว
ไปรีบหน้ามาหน่อยแล้วจะบอกว่าชุมชน
ไม่ได้ถ่ายรูปกับลุงเสือเลย
น่าดีกว่าถ่ายคลิปก่อน
ฮะอะไรนะ
ไปถ่ายแล้วงอนแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เขายังให้ใครถ่ายอยู่เลยนะ
ถ่ายดิถ่ายรูปถ่ายรูป อันนี้ของใคร นี่ของใคร
งอนแล้วเหรอ ดีนะป้าที่บ้านจะขอได้ก่อนเขา
ก่อนงอนก่อนงอน
โอ้ยเอาลงเฟซก่อนดีกว่า ถ่ายลงเฟซก่อน แต่เมื่อกี้เขาก็ถ่ายแชะๆให้นะ
เล่นบอลต่อ เล่นบอลต่อ
ระวังแตกนะลูกนะ ระวังแตกนะ
วันเด็กวันเด็ก
กินพื้นที่นวดก่อน แม่เหนื่อยเรา
ลินมีคนกดถูกใจ13คนแล้ว
เอามาทางยาง
ไม่เรารอมัดของเราอยู่ของเธออยู่นู่น เรารอมัดอยู่นี่
เอ้ยนางยางไปไหนหมดเนี่ย
นี่ของเรายังไม่พอเลยรออีก2 เนี่ย
มีอีกเดี๋ยวข้างในเดี๋ยว
เพิ่มเพลงอะไรนี่
หนูจะเจ็บก่อนนะหนูพูดยาก
มีเพลงวันเด็กไหม
มีเยอะแยะมันเด็ก
เพลงวันเด็ก
แล้วคลิปเหรอ
ก็ใช่
บอก ไม่เสือต้องไปตัดลูกโป่งไง
ตัดแค่ลูกโป่ง
ไอ้มีเพลงด้วย อันนี้ ป้างเลย
ว้าไอคนยิ่งสวยยิ่ง
ไอตอนที่เหยียบลูกโป่งไม่กลัวเนาะพี่เอายางให้พี่เสือก่อนเดี๋ยวหนูไปเอายาง
อะไร
ยางพี่เสือมีไหม
หมดแล้ว
เดี๋ยวหนูไปเอาให้
อ่ะเฟิร์สเร็วๆของเราใกล้จะเสร็จแล้ว
ใกล้ตอนไหนสีเขียวเลย
สีเขียว สีเขียวเยอะเลย
นี่
เดี๋ยวเฟิร์นแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ถ่ายช็อตก่อน เดี๋
ไปนอนแบบ
ยวนี่ไปก่อนนะ
ไปนอนข้างในไหม
เป่าใหม่เป่าใหม่
มันไม่ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปในหรอก บอกว่า
ว่าจะเด็กแว่นที่ไหนมา ใส่ตาสั้นมัน เด็กแว่นมัน
สายตาแฟชั่น
ใส่ตาแฟชั่น
นั่นไงแล้วลูกเอ๋นางยางไงมัน
ไหน มา อีกสองอันลูกอีกสองอันแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ภูมิใจสีขาวหมดเนาะ
ไม่เสือมาหลังก็เสือก็ทำไป
โอ้ยเรายกทางโน้นจนหมดแรง เราหิวข้าวใช่ไหมเราสั่งใช่ไหมเราหิวข้าวเราไปกินขนมจีนหมดสองจานกินข้าวหมดสองจานอ่ะ มันหิวจนสั่นไหม
เธอเชื่อไหมฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยฉันกินไอ้น้ำปอเปี๊ยะไป3 ชิ้นอยู่ท้องเลย
ออกมาไม่มีคลิปลงช่างปุ๊หายไป
เฮ้สีขาวเสร็จแล้ว เดี๋ยวบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ อยากได้ผ้าห่มแล้วเลย
นะ
ถ้ามันหนาวๆอยากได้ผ้าห่ม
แต่คืนนี้ยังไงก็ต้องเอาผ้าห่มไปด้วยนะ
เอาไปไหน
ไปดูหมอลำซิ่ง เนาะ มันหนาว
เอาผ้าห่มเอาไปดิไปดิ
เฟิร์นถ่ายจอได้ไหม
เอา
ถ่ายกล้องถ่ายเป็นวิดีโอนะ
ไปนอน ไหนได้ไหน
ไม่ถ่ายเป็นในนั่นแหละ
ในกล้อง
ถ่ายตั้ง
มันอยู่ในหลักสายนะ นู่นไงอยู่นี่สีเขียว
เพื่อเด็กเพื่อเด็กเพื่อเด็ก
ไม่เขียวว่าร้อน
เพื่อเด็กเพื่อเด็กเพื่อ
โป่งเขียวอะเอามาให้หน่อย
มาอยู่ต้นมันอยู่ นอนเอาผ้าห่มห่มเขา ถ้างั้นก็ไม่ได้ไปนะหมอลำหมอลำ
เอ้ยดูกล้องแม่ด้วยอะไร
ไม่เขาไปอยู่กับพี่นอนเลยค่ะ ไม่มีกล้อง ไม่ถ่ายเขาไม่ถ่าย
ไม่อยากถ่าย
งอนกันแล้วเขาไม่ถ่ายหรอก
เวลางอนกันเขาจะถ่ายทำไม
นี่
ไม่รู้ใครหน้าปากจะดี
เราก็เป็นเด็กของเขาได้ตัว
เหมือนพี่น้อยเลยนะเวลาเขางอนพวกเราก็ไม่ให้ถ่าย ไม่ให้ถ่ายนะ
ถ้าไม่งอนก็วิ่งนะ มาใส่กล้อง
เมื่อกี้ก็ทำตาโต
ตอนให้เขาลองเสียงอะ
เมื่อกี้ให้ปิดเสียงอ่ะ
เขาบอกแล้ว
เสือบอกว่าใครที่ดูไอ้โทรศัพท์การ์ตูนนะลดเสียงหน่อยไอ้คลิปอยู่ เขาก็ คือเขาพยายามพูดแบบมันจะมีจังหวะ soft นะอันนี้พอบอกว่าเสือว่าไม่ได้ป้าจะบ้าน นี่เขาก็ เขามองข่อยก่อนเสร็จเขามองป้าจะบ้าน มองป้าจะบ้านเสร็จเขามองเสือ
มันติดไม่ได้ไงมันเสียโทรศัพท์เขาอะ ที่ปิดเสียงเสียที่จุดเสียต้อง
แล้วก็บอกไปว่าแต่มันก็ยังรับสายได้อยู่นะ
เขาบอกเดี๋ยวจะให้พ่อไปซ่อมพ่อชื่ออะไร
วันนี้พูดทั้งวันเลยนะ
มันร้อนนะ
เห็นไหมเสือยังร้อนเลยเห็นไหม
มันใช้พลัง
ก็มันร้อนจริงๆมันได้ใช้นี่ไงมันออกกำลัง
ร้อนเลย
เพื่อวันเด็ก
อีเต้าเหลือง <laughs> ตานีนะตานี
ตานีตาสีเขียว
เพื่อวันเด็ก มันบอกเพื่อวันเด็ก
เสื้อเหรอ
เออ
มันเสือพับ ทำไมไปแตกอยู่ข้างในเคาน์เตอร์
ยังไง
มันต้องมีฝีมือใครสักคนหนึ่งแน่ๆ
อันนี้ของแท้เลยเอาไปอ่ะ
อันนี้ของแท้ชัดเจนด้วย
โดนแน่เลย
มีกล้องวงจรปิด
เอาไม้เรียวมาเร็วไม้เรียวมา
มีกล้องวงจรปิดจับอยู่ด้วย
ติดแน่เลยไพริน
อันนี้น่าจะต้องหักเงินแม่เขาประมาณ500อ่ะ
อ่ะ ไปได้บ้างอ่ะ
ดูหน้า เอาไปทำไมเนี่ย
โดนแน่โดนแน่เลย
เอามาแน่แม่ขอ แม่ขอ แม่ขอเร็ว
อ่ะทำไมมีดีโด้อ่ะ
แม่ขอ
ทำไมมีดีโด้อ่ะ
เอาอีกนิดนึงนิดนึง
ใช้ได้ ไปเอาทิ้งกัน หนูจะเก็บหลักฐานไว้
อ่ะ
หนูจะเก็บหลักฐานอะไรน่ะ
จะเก็บหลักฐานอะไร
ไม่ว่าอะไร
ไปนอนไปไปนอนไป
เสียงลูกโป่งแตกนอนไม่หลับเลยเหรอลูกโป่ง
กบเกลื่อนหรือเปล่าเนี่ยกบเกลื่อนตัวเองทำลูกโป่งแตก ใช่ไหม เราพยายามหาเรื่องกบเกลื่อน
ไปนอน แม่รู้อยู่ไปนอนก่อนไหม
มันบอกว่าอะไรนะพวกเราคุยกันเสียงดัง
เก็บหลักฐานเก็บหลักฐาน
นอนไม่หลับ เอาแล้วใครเล่นลูกโป่งแตกเมื่อกี้น่ะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
กบเกลื่อน
อ๋อกบเกลื่อนตัวเองเนาะแต่ว่าฉันไม่ใช่ผิดเนาะอะไรเงี้ยพวกเธอเป็นคนผิด ที่ไม่ให้ฉันนอนเสียงดัง แล้วใครทำลูกโป่งแตกเมื่อกี้น่ะ เสียงดัง
ไปเล่นไป ไม่แตกนะ
เอ้าไปเล่นอีกแล้วเหรอไหนบอกจะนอนอมยิ้มมีคนอมยิ้ม อ่ะ
ได้ไหมก็ดีใจ หมดแล้วบอกเฟิร์นฟัง
มาพวกเราเสร็จ ต้อม
ไปทำเวทีต่อ
เขาบอกให้ไปยกไอ้นั้น ป้าบอกให้ไปยกไอ้นั้น
เดี๋ยวอีกก็เวที
ก็เวที
เอาบอก
ยกไปทำเวที
เอ้าก็เธอไม่พูดเลยเธอบอกไปยกเวที
แล้วเธอจะเอาพาเลทมาทำเวที
ก็เธอไม่พูดพาเลทเธอ
ไปนอน
ไปนอนไปนอนไปนอน
ไปนอนแล้วนี่จะเสร็จแล้วหนูทำนะ
ไปนอนแล้วลูกไป
อ่ะเฟิร์นเฟิร์นเก็บ
ใครไม่นอนก็ไม่ให้ไปหรอกคืนนี้
ไปเดี๋ยวไปไปนอนก่อน จะได้ไปดู
เก็บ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 
เรามัดกันเลยนะ ลูกโป่งอะ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
สวัสดีค่ะ เอาเก็บงานเก็บงานเร็ว
คลิปก่อนเข้าไปลงยกเวทีต่อ
ๆ